โมเดลพัฒนาศักยภาพนวัตกรรมองค์กร Innovative Organization Model การจัดการนวัตกรรมระดับสนับสนุน Foundation Level ตอนที่ เก้า ทรัพยากร Resource องค์กรจะต้องวางแผนและพัฒนาบนพื้นฐานของทรัพยากรที่มีอยู่ ให้ตอบสนองสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนความสำเร็จด้านนวัตกรรม โดยทรัพยากรขององค์กรนี้จะมีความหมายรวมถึงสินทรัพย์ทั้งหมด ความสามารถ กระบวนการขององค์กร คุณลักษณะต่างๆ สารสนเทศและองค์ความรู้ เพื่อใช้สนับสนุนการบรรลุเป้าหมายนวัตกรรมองค์กร การจัดการนวัตกรรม มิติทรัพยากรประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง การจัดสรรทรัพยากร Resource Allocation องค์กรควรกำหนดแนวทางนโยบายของการจัดสรรบุคลากร เวลา และงบประมาณ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่ชัดเจน รวมทั้งมีแผนการลงทุนด้านเทคโนโลยี เพื่อรองรับการพัฒนานวัตกรรมขององค์กรอย่างต่อเนื่อง และให้เหมาะสมกับอนาคต สอง การบริหารทรัพยากรบุคคล Human Resource Management การบริหารทรัพยากรบุคคลเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจำเป็นที่ต้องสรรหาบุคลากรที่มีความรู้และทักษะต่างๆ รวมถึงการพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรที่มีอยู่ เพื่อสามารถประยุกต์ใช้ในการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ และบริการได้ในอนาคต ทั้งนี้ ทักษะการคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ควรถูกกำหนดเป็นสมรรถนะของบุคลากรส่วนใหญ่ขององค์กรนวัตกรรมอีกด้วย สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลง Change Management องค์กรกำหนดแนวทางการจัดการองค์กรและห่วงโซ่อุปทาน เพื่อสร้างความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน และการดำเนินธุรกิจที่สอดรับกับการพัฒนานวัตกรรม ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งสร้างการเรียนรู้ในความรู้และทักษะที่แตกต่างหลากหลายให้กับบุคลากร ให้พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้น สรุปแนวทางการจัดการองค์กรนวัตกรรมในมิติทรัพยากรประกอบด้วย การจัดสรรเวลาและงบประมาณรวมทั้งทรัพยากรอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่ชัดเจน การพัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรที่สามารถประยุกต์ใช้ในการพัฒนานวัตกรรมได้ในอนาคต การจัดองค์กรและห่วงโซ่อุปทาน เพื่อสร้างความคล่องตัว และสร้างการเรียนรู้ในความรู้และทักษะที่แตกต่างหลากหลาย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคต